ก็น่ารักนะนี่ อันนี้สวยไหม600 บาท ขอตังค์หน่อยค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งจตุจักรกันค่ะ และวันนี้นะคะเรามีงบ 1,000 บาท ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราอะจะได้อะไรไปบ้างเนาะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ในสวนจตุจักร ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปตามหาโซนมือสองกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านบูธแต่ว่า คนขายไม่อยู่ เดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะคะ คือบูธดูน่ารักมากค่ะ ไปต่อ นี่อันนี้เป็นเอี้ยมยีนนะคะ แล้วก็เสื้อเก่าวินเทจ ตอนแรกอะเราตั้งใจว่าเราจะมาดูของมือสอง แต่หนูอะเข้าไปเดินแล้วมันรู้สึกว่าของมือสองที่เนี่ยมันเป็นแบบราคาไม่ได้ถูกมากนะคะ มันเป็นของแบรนด์เนมที่เป็นมือสองนะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนตลาดปัฐวิกรณ์เนาะที่แบบราคาถูกมากๆนะคะ รู้สึกว่าไม่ถูกขนาดนั้นนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนแผนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาช็อปมือหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้ตลาดจตุจักรมีอะไรบ้างให้เราช็อปนะคะ ก็น่ารักนะนี่ อันนี้สวยไหม เนาะ เฮ้ยอันนี้น่ารัก เนาะใส่ไปทะเล เนื่องจากว่าเร็วๆนี้เรามีทริปกำลังจะไปทะเลนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะหา outfit ที่แบบใส่ไปทะเลแล้วกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะ ตอนนี้คนเยอะมากแล้วฝนก็กำลังจะตก ตัวนี้สวยมากค่ะ ดูแบบสวยมากมีสองสีนะคะขาว สวยเนาะ เป็นผ้าลินิน เดี๋ยวถามราคาก่อนว่าเท่าไหร่สวยดี มีสีดำกับสีนี้ ทุกคนว่าไง แล้วก็มีสีขาวด้วย ซ้ายหรือขวา อ่ะ ถ้าใครอยากได้เดรสแบบนี้มาทุกคนดู ไปค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว ร้านนี้เสื้อผู้ชายน่ารักมากๆ นี่นะคะชื่อร้าน อันนี้ก็ร้านกางเกงผู้ชายเช่นกันนะ อันนี้เเท่าไหร่อะคะ โอ้ยน่ารักจังเลยอะขอทำ เนี่ยเนาะน่ารักเนาะ เนาะไม่ค่อยมีขายนะแบบเนี้ยหนูไม่เคยเห็นเลย สีนี้สวยไหม สีครีม จะมาลองกันนะคะ ว่าจะได้กลับบ้านไปกับเราไหม ได้เลยอ่ะ เนาะ เอาสีนี้เลย อุดหนุนค่ะอุดหนุน600 บาทขอตังค์หน่อยค่ะทุกคน <laughs> ยังไม่จบง่ายๆหรอกค่ะวันนี้ โทนผิวเราไว้ พร้อมมาก <laughs> มีครีมแต่ครีมเรามีแล้วแต่ฟ้าไม่ค่อยมีก็คือล้มละลายไปกับร้านเมื่อกี้นะคะโดนไป3ชุดทุกคนก็คือแบบถูกใจสไตล์นั้นมากนะคะก็เดี๋ยวเรามาเดินดูต่อนะว่าในนี้มีอะไรบ้าง อันนี้เท่าไหร่อะคะ เป็นงาน handmade นะทุกคน เป็นสาวเหมือนใส่คอร์เซ็ตอะสวยดีเนาะสวยเนาะนี่น่ารักมากดูดิ เนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่คอนโดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างแล้วก็ดีงามแค่ไหนแต่บอกเลยว่าถูกใจทุกตัวค่ะทุกคนอ่ะมาเริ่มกันเลยจ้าเริ่มต้นที่ชิ้นแรกเลยนะคะเป็นตัวนี้เลยเป็นเดรสนะคะทุกคนเห็นในคลิปนะคะเป็นร้านที่เขาแบบตัดเองนะคะเป็น pattern แบบนี้นะคะทุกคนซึ่งมันเป็นโทนสีที่เข้ากับเรามากดูดิน่ารักมากด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเป็นผูกโบแบบนี้ซึ่งเป็นผ้าลินินนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่ทะเลกันนะจ๊ะสีนี้ก็คือดีงามมากและสิ่งที่ชอบมากๆของชุดนี้นะคะก็คือเขามีกระเป๋าด้วย นี่นะ คือชอบชุดที่มันมีกระเป๋าก็คือแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบพกอะไรรุงรังอะถ้ามันมีกระเป๋าก็แบบเสียบๆเข้าไป สะดวกดีไม่มีซับในแล้วก็ค่อนข้างบางอยู่นะคะตัวนี้นะคะราคา500 บาทเป็นสร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวแกะให้ดูคือร้านนี้เป็นแบบเป็นงาน handmade เหมือนกันเป็นหินนะคะที่เป็นสีแบบนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่ทะเลด้วยนะเนี่ยเห็นปะพอใส่แล้วแบบดูกระจุกกระจิกน่ารักมากราคา280 บาทนะจ๊ะคือเรามี budget 1,000 บาทใช่ปะอันนี้ก็เกือบพันแล้วนะ500กับ280ก็780แล้วต่อไปจ้าร้านนี้นำเหนือมากทุกค นชอบมากชอบทุกชุดเลย จริงๆ หนูมีเสื้อสไตล์นี้แบบหลายตัวมากนะ แล้วมีหลายสีมาก แต่สีนี้คือไม่เคยมี ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เป็นสีฟ้าที่แบบเป็นโทนร้อนนะ แล้วใส่แล้วแบบเห็นปะ มันดูขาวมากทุกคน อันนี้คือชอบมาก แล้วมันมีความแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะมีซิปด้านหลังนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู detail ใกล้ๆนะคะ ก็คือแบบตัดเย็บอะไรดูโอเค ทรงดูสวย แล้วก็ชอบมากที่สุดคือชอบสีกับเนื้อผ้านะคะ มันดูแบบมันนุ่มแล้วก็มันเป็นลินินที่แบบนิ่มๆนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 400 บาท นี่นะ ต่อไปเป็นร้านเดียวกันเช่นกันนะคะ เป็นเสื้อคล้ายๆกันเลย แต่ว่านางเป็นเชิ้ตนะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยมันน่ารักมาก ถ้าสมมติว่าเราใส่ไปทะเลแล้วแบบเราไม่อยากโป๊มากใช่ปะก็ใส่เป็นบิกินี่ข้างในแล้วก็แบบเป็นอันนี้เป็นคลุม เพราะว่ามันปิดก้นได้นะคะ มันผูกแบบนี้ได้ทุกคนก็คือแบบน่ารักมาก ชุดนี้นะคะราคา 500 บาททุกคน และต่อไปร้านเดียวกันเช่นกัน เราเอามาใส่เป็นเข้าชุดนะคะ นางเป็นนี่ ไปที่คลุมผมแบบนี้ เป็นไง น่ารักปะกรุบกริบกรุบกริบ ร้านนี้นะคะ หมดไป 1,000 บาท ซึ่งมันเกินงบแล้วก็ช่างมันเถอะงบต่อไปนะคะเป็นเชิ้ตแต่เนี้ยหนูคิดว่าน่าจะเป็นมือสองนะคะ เป็นโปโลนะ ซึ่งมันเป็นสีที่น่ารักมาก สีชมพู เป็นเชิ้ตแบบนี้นะคะ ใส่แบบชิลๆได้ใส่ออกงานได้นะคะ น่ารักมาก ตัวนี้ราคา 350 บาททุกคน โอเค เอ้ย เพิ่งเห็นนะว่ามันเปื้อนข้างหลังอ่ะอุ้ยจะซักออกไหมอ่ะ เดี๋ยวลองเอาไปซักดูก่อนนะจ๊ะ แต่แบบเฮ้ยไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย มันเหลอเป็นจุดๆๆๆอ่ะ ไม่เป็นไรซื้อมาแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะคะ เป็นเชิ้ตเช่นกัน แล้วชอบสีเขานะคะ เป็นผ้าลินินนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ประมาณ 180 อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยน่ารักมาก เป็นสี earth tone นะคะ เป็นสีแบบบอกไม่ถูกอะสีอะไรสีเบจมั้งสุดท้ายนะคะ เป็นถุงผ้าค่ะ น่ารัก น่ารักปะ มันเป็นลายแบบเนี่ย แบบเนี้ย จริงๆมันมีหลายสีมากนะคะ มีสีดำ สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง ซึ่งไม่มีสีอะไรที่เหมาะกับเราไปกว่าสีแดงอีกแล้วนะคะ มันเป็นแดงที่แบบออกโทนส้มๆนิดนึงนะ แล้วก็มีซิปด้านหลังให้แบบนี้นะคะ ข้างในก็คือแบบบุอย่างดี ข้างในนะคะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็คือใส่ของได้เยอะมาก คือหนูเป็นคนที่แบบเวลาที่ไปไหนหรือเดินทางอะไรเงี้ยจะชอบพกของเยอะมาก สะพายออกมาน่ารักมาก เดี๋ยวจะให้ดู คือมันพอดีกับตัวของเรานะ เนี่ยน่ารักปะ แล้วราคาก็คือดีงามมาก 150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้ก็คือชอบมาก โอเคค่ะทุกคนก็คือเราตั้งงบไว้ 1,000 บาทใช่ปะเอาจริงๆ ไม่พอจ้าเกินงบไปไกลมากนะคะ แต่หนูรู้สึกว่าถ้าใครที่ชอบงาน handmade งานที่แบบไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็มีของให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้านต้นไม้ปลอม ต้นไม้จริง หรือเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็คือมันครบมากนะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเสาร์อาทิตย์จะไปเที่ยวไหนนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะจตุจักรแต่บอกก่อนว่าไปช่วงเย็นๆนะทุกคน ช่วงที่หนูไปนะคะ ประมาณ3กับ4โมงแล้วก็ยังรู้สึกว่าร้อนมาก ก็แนะนำนะคะ ประมาณ4โมงเป็นต้นไปอ่ะอากาศก็จะโอเคเย็นสบายนะจ๊ะ ก็มาเที่ยวกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้ไปอัปเดตจตุจักรนะคะ ซึ่งหนูก็ไม่ได้ไปมานานมากๆนะ คลิปหน้าอยากให้ไปไหนอยากให้ทำอะไร หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรก็บอกกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย